นี่นี่อังเปา เวลาที่เราล้างมือถูสบู่อยู่ ให้เราปิดก๊อกน้ำก่อนนะ ถูกต้อง โอเค
อิ่มแล้วไปทิ้งดีกว่า
เดี๋ยวก่อน อังเปา รู้ไหมว่าน้ำในแก้วนี้ยังสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะเลยนะ
ก็เราอิ่มแล้วนี่
ไม่ได้ น้ำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญของมนุษย์ และมนุษย์เราก็ใช้น้ำอย่างไม่เห็นคุณค่า น้ำในแก้วเนี่ยยังสามารถเอาไปรดต้นไม้ได้ด้วย
สิบโมงแล้ว ร้อนจัง เปิดแอร์ดีกว่า
พี่
ลดเยอะๆเลย ร้อนมากห้องจะได้เย็นเร็ว
อังเปาทำแบบนี้ไม่ได้นะ รู้ไหมว่าการเปิดแอร์ต่ำขนาดนี้ทำให้สิ้นเปลืองพลังงาน
ๆ ก็มันร้อนนี่
ไม่ได้ เพราะถ้าเราเปิดแอร์เย็นขนาดไหน อุณหภูมิห้องก็ยังทำงานปกติเหมือนเดิม อังเปาควรจะเปิดแอร์ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศานะ
เที่ยงแล้ว ลีเดีย เราไปทานข้าวกันปะ
อย่าเพิ่งไป ก่อนที่เราจะออกไปทานข้าว อย่าลืมปิดคอม ปิดแอร์ ปิดไฟ เพื่อประหยัดพลังงานนะ
ได้เลย
อย่าลืมช่วยกันประหยัดน้ำประหยัดไฟ
ปิดเมื่อเลิกใช้
เปิดเมื่อจำเป็นเพื่อช่วยกันประหยัดพลังงานและใช้ทรัพยากรให้เกิดคุณค่าค่ะ
และอย่าลืมทำกันเป็นประจำด้วยนะคะ
บ๊ายบาย